สวัสดีจ้า มื้อนี้ สิได้ก้อยบักหอยเนาะพี่น้องหอยเชอรี่เนาะ ล้างเรียบร้อยเอาน้ำส้มน้ำหยังล้างดีๆแกะตาออกดีแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ก้อยหอยเชอรี่หรือว่าหอยปังหอยอันหน้าติเฮ้พี่น้องซื้อมาจากร้านไทยอะค่ะ หอมก็ได้หั่นไว้แล้วมีบักนาวมี ผักซี่หอมป้อมมีหอมมีผักกะแยง แล้วก็มีใบบักกูดนะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ก้อยบักหอยพี่น้องก้อยบักหอยลาบบักหอยอะล่ะ มาจากมาปรุงเครื่องกันเลยพี่น้องลาบบักหอย ลาบบักหอยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายก็สิใส่ พริกผง พริกผงเนาะค่ะ พริกผงนี่เป็นพริกกันสำเร็จมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องยายบ่ตำดอกอยู่เนี่ย ใส่พริกผงค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่ผงนัวพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วข้าวคั่ว ลาบหอยลาบหอย โอ้หอม บีบน้ำบักนาว ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าได้อพี่น้องยายสิใส่น้ำปลาร้ามันจังนัวเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าต้มแล้วพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อยค่ะพี่น้อง ซี่มังกรมันสิเข้มเนาะค่ะเนาะ บีบมะนาวค่ะ มะนาวใส่เกือบลูกได้พี่น้อง อาจสิได้ยินเสียงวิทยุเนาะค่ะพี่น้อง มาจ้ามา เนี่ยบีบบักนาวเป็นลูกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ลาบบักหอยลาบบักหอย ก้อยบักหอย กาสิเป็น สีขาวๆจักหน่อยพี่น้อง ใส่พริกผงอีกหน่อยแต่ยายก็หั่นพริก หั่นพริกหั่นนั่นพริกขี้หนูหยังใส่น้ำแน่แล้วล่ะจ้า ใส่หอมเลยจ้าพี่น้อง หั่นตะไคร้เด้อค่ะตะไคร้ ก้อยบักหอยตะไคร้หั่นใส่น้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ก้อยบักหอยก้อยหอยพี่น้อง ข้าวคั่วใส่อีกก่อนพี่น้อง ใส่มันหอมๆข้าวคั่วจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยพี่ ใส่ข้าวคั่วจ้ะ คั่วเข้าไปเขียนโซเงาพี่น้อง อันบ่มีสะเดาแม่พี่น้องไปถามหาสะเดาเขาบ่ทันได้มาขายเนาะค่ะเนาะ เอาหอยนี่ยายเอาไปล้างดีๆแล้วก็มาลวกอีกเที่ยนึงเนาะค่ะ แกะตาออกเด้อพี่น้องเราแกะเราก็ไปล้างอีกเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำส้มเอาแป้งล้างดีๆพี่น้อง ก้อยบักหอย ซีมึงก่อนเนาะค่ะเนาะว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ซีมึงก่อนจ้ะ หอยกระจอกมาใหม่ๆอยู่จ้ะพี่น้อง อืม คือกรอบดีแท้ กรอบดีพี่น้องเมื่อกี้ยายใส่น้ำปลาไหลน้อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นัวแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยบักหอยยังคือกรอบดีแท้ปกติมันสิเหนียวเนาะค่ะเนาะคือเหมือนเฮาเอาน้ำส้มล้างพี่น้อง อืม แกะตาออก อืม แซ่บแล้วจ้าหอมผักกระแยงใส่ตะไคร้พร้อมเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง นี่ มีผักกระแยงถั่วพู โหระพาพี่น้อง เนี่ยค่ะ แล้วก็มีอันใบใบชะพูแม่พี่น้องใบผักอีเลิศบ้านเฮาเนี่ยจ้ะ อันยายก็เลยซื้อผักของคนเวียดนามมาชิมลองเบิ่งพี่น้องเขาว่ามันคือผักอีตู อันมันเป็นใบยักษ์ๆคือใบสาคือใบอันนี้แม่พี่น้องนี่แม่ นี่แม่เพิ่นว่ามันแซ่บก็เลยเอามาซิมเบิ่งหนึ่งข้าวเหนียวเต็มกล่องคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ข้าวเหนียว ย่านเจ้าของบ่อิ่มหนึ่งเต็มกล่องคือเก่าพี่น้อง ปั้นแน่นๆ ก้อยบักหอยปัง อืม พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟมาได้จ้าเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง ก้อยบักหอยปัง ผัก ไปชอบร้านไทยมามื้อนี้พี่น้อง เนี่ย ถั่วพู ไข่ต้มหน่วยหนึ่งพี่น้อง แซ่บแซ่บสากกินเนี่ยพี่น้องคืออยากเนาะ หอยเขาเจ้ามาลงใหม่ๆเลยพี่น้องมันละกรอบเนาะจ้ะ อืมแซ่บพี่น้องก้อยหอยปังก้อยหอยเชอรี่อืมสากกินมาแซ่บแต่เนาะพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวผักมาเป็นสวนก้อยบักหอยปังพี่น้องแซ่บแซ่บกรอบกรอบสากกินมาเด้อมาคุยน้ำกันพี่น้องอืมเครื่องครบมันเลยแซ่บพี่น้องตะไคร้สดนี่ผักเวียดนามพะนะเออใบยี่หร่าอืมเป็นสีหอมๆกินคือผักอีหยังนอนนี่อืมแซ่บพี่น้องเลยถ้ากินสมสมอยากอีหลีกัดทั่วผู้บ่มีสะเดาแม่จ้ะอืมได้สะใจพี่น้องบอกบักหอยแดงคือกรอบแท้ฮะอืมเหมาผักเหมาผักมาเอาครั้งแรกกินผักเวียดนามแซ่บตัวละพี่น้องเฮ็ดให้ติดใจตัวละอืมอืมเป็นเสียมหอมเด้อพี่น้อง กินกับผักลาวๆบ้านเฮาโอ้ยมีแฮงให้เด้พี่น้อง คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า ขอเวลากินข้าวคือเก่าพี่น้องคลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า